เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์เขตบางกะปิ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ทิพวรรณหล่อสุวรรณรัตน์ อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการจัดการการท่องเที่ยวและบริการแบบบูรณาการ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกและปริญญาโทรวม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน แล้วพระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า ท่านทั้งหลายต่างก็มีความรู้ความสามารถและบรรลุผลสำเร็จทางการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้แล้ว ในภายภาคหน้าเมื่อนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการทำงาน ขอให้ทุกคนได้ตระหนักว่าการทำงานกับการศึกษาเล่าเรียนนั้นมีปัจจัยสำคัญที่ไม่ได้แตกต่างกันนัก คือต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยทั้งในการคิดการปฏิบัติและการร่วมงานกับผู้อื่น ในการทำงานใดก็ตาม เมื่อทำอย่างมีระเบียบวินัย งานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นขั้นเป็นตอน และหากมีปัญหาเกิดขึ้น ก็จะสามารถปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องตรงจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพัฒนา ซึ่งโดยธรรมชาติเป็นงานที่ต้องทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ระเบียบวินัยจึงสำคัญอย่างมาก ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนจะได้ปฏิบัติงานพัฒนาต่อไป จึงควรสร้างสมอบรมระเบียบวินัยในตนให้ยิ่งเจริญขึ้นอยู่เสมอ